สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับตาล Hattha Channel นะคะ อากาศร้อนมากทุกวันนี้ร้อนแบบโอ้โหระอุร้อนจนแบบ บ่ไหวอ่ะมาวันนี้พากินตำเหลา กุ้งสด อืม ตำเหลากุ้งสดแซ่บๆแล้วก็มีปูม้ามาด้วยนิดหน่อยจ้ะ อันนี้เส้นขนมจีนอยู่ข้างล่างตาลเทราดลงไปเลยอืดแล้วละมั้งค่ะถ้าถ่ายรูป แนวแก้มวันนี้โอ้ยจะเป็นแนวแก้ม <laughs> แรดิชเหมือนเดิมค่ะสตอ อ่ากระเฉด กระถินยอดกระถินแล้วก็อ่าบะเขือเหลืองหรือบะเขือคืนหรือบะเขือขมตาลหั่นลงในนี่เลยนี่ ของ ใส่ส้มตำแซ่บใส่ตำขนมจีนแซ่บ นี่วันนี้อยากกินกับ เห็ดเข็มทองลวกจ้ะ นี่ กรุบกรุบมามา กินเลย เดี๋ยวกินเส้นขนมจีนกัน เปิดงานอืม เอา แยกบ่ออกเลยในขนมจีนอันนี้เห็ดเข็มทอง อืม นัว ต้องแบบ อืม อืม แซ่บ อร่อยดีสี่คะแนน อืม เห็ดเข็มทอง กรุบกรุบ อืม อืม ครับ แซ่บสุดก็ตรงแท้ขาปูนี่แหละ ยิ่งขาปูจืดอะยิ่งแซ่บ อืม ลืมกินสะตอ แซ่บกับแนวอื่นไว้หลายคน มื้อนั้นตันไปซื้อสะตอแหละ แล้วตันเห็นลูกเหลียง ที่ภาคใต้เขากินมันจะหน่วย อ่า วงกลม ใหญ่กว่าลูกสะตอ เขาเจ้าบอกว่ามันจะรสชาติคล้ายๆสะตอแหละ ลูกเหนียง ลูกเหนียง ไม่ใช่ลูกเหลียง อืม ลูกเหนียง กินกับน้ำพริกพะนะ แต่ว่ายังไม่เคยกินเลยในชีวิตนี่ จับแล้วก็จับอีก เอ๊ะ ลองดีบ่ กลัวกินไม่ได้ เดี๋ยวไว้วันหน้าก็ได้ ไหนๆก็ได้เกิดมาแล้ว ลองให้มันครบ ชอบไม่ชอบก็ค่อยว่ากันอีก ครั้งอีก อีกทีหนึ่ง มะเขือเหลียง เก็บไว้ก่อน มันเคี่ยง <laughs> เอามาประดับไปสิ จริงๆก็หั่นใส่ลงไปแล้ว มาจ้ะ อือหือ อืม ไปต่อ ตอนแรกตั้งใจจะตำขนมจีน แล้วก็เลยเอากุ้งสดมาใส่ เพราะกะว่าตำกุ้งสดก่อนแล้วก็สิเติมเส้นขนมจีนไปก็ เอ๊ะ เดี๋ยวเอาราดเอาก็ได้เป็นตำเหลา ก็เลยกลายเป็นตำเหลาราดเส้นขนมจีน <laughs> ขนมจีนพันกระถิน ว้าย เผ็ดมากจ้ะ รอบนี้ใช้ทั้งพริกสดพริกแห้ง two in one สู้ตาย ไม่หวั่นไม่ไหว แม่วันมามากกว่าดิ ไหวไหวไหว เห็นของ กรุบดีดี มาจ้ะ ไปแล้วบ่ไหว เผ็ดแฮง ปิดท้ายคลิป ไว้ สินั่งเล็มไปไห้ไป ไปแล้วบ่ไหวเผ็ดมากค่ะ จะไห้ไปนำจะไปเอานมมากินแสบท้องแล้ว ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ